สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดสิ้นปีนะครับ หกห้านะครับงวดประจำเดือนธันวา วันที่สามสิบธันวานะครับงวดสิ้นปีนะครับ ขอให้ สมาชิกทุกท่านเฮงๆครับนะครับลำลำรวยๆนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับย้ำเลยนะว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับเป็นสูตรสามตัวตรงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่สิบหกธันวานะครับมาคำนวณนะครับทั้งหกตัวเลยนะครับ ทั้งหลักหลักร้อยนะครับสูตรห้าคงที่หลักสิบสูตรหกคงที่หลักหน่วยสูตรสี่คงที่นะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ มาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ มาดูที่หลักร้อยนะครับดึงสี่มาหนึ่งครั้ง ศูนย์มาสองครั้ง สามมาสองครั้ง บวกห้าคงที่ หลักสิบนะครับดึงสี่มาหนึ่งครั้งศูนย์มาสองครั้ง เก้ามาหนึ่งครั้งสามมาหนึ่งครั้งบวกหกคงที่ หลักหน่วยนะครับ ดึงแปดมาหนึ่งครั้ง ห้ามาสองครั้ง ศูนย์มาสองครั้ง บวกสี่คงที่ มาดูที่หลักสิบนะครับ หลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อย สี่บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสามบวกสามบวกห้า เท่ากับสิบห้า หลักสิบนะครับสี่บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเก้า บวกสามบวกหก กับยี่สิบสอง หลักหน่วยนะครับแปดบวกห้าบวกห้า บวกสี่ เท่ากับยี่สิบสองมันเดินเหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะได้นะครับ ห้า สองสอง สวยอยู่นะครับเลขสองสองนะครับ สองพันยี่สิบสองนะครับ ส่งท้ายสองพันยี่สิบสองนะครับ มาดูนะครับสรุปแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรสามตัวตรงนะครับ ก็คือ ห้า สอง สอง ตัวกันนะครับ หนึ่ง สอง สอง แล้วก็เอาห้าสองสองนะครับมาจับแยกสองตัวนะครับก็จะได้นะครับ สองสอง ห้าสอง สองห้า เอาตัวกันด้วยนะครับ กันหนึ่งสองสองหนึ่ง แล้วก็มีคำนวณแบบหวยลาวด้วยนะครับอีกสองสูตรนะครับ ผมคำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้นะครับ คำนวณแบบหวยลาวนะครับสูตรสองตัวตรงนะครับสองสูตรนะครับ ก็จะมี หกแปด แปดหก หนึ่งหก หกหนึ่ง สองสูตรนะครับไปกลับนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นห้าวิ่งสอง ประมาณนี้นะครับงวดวันที่ สามสิบนะครับงวดสิ้นปีนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่การคำนวณตัวเลขนะครับเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ